รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอนามิไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลย หนึ่งหนึ่งสี่สี่ หรือสายด่วน ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ฮันนี่ค่ะพระสามีเกียรติค่ะ
แก้วค่ะ อภิรดีภูวภูตานนท์ค่ะ
อ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้าทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เย้
พบกับพวกเรานะคะ ทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะคะ ช่องสามสิบสอง
ใช่ค่ะ
เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าแบบนี้ละค่ะ
อืม วันนี้มีเรื่องเด็ดๆดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
อืม อุ้ยมีเพียบเลยค่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รองพื้นอ้า อันนี้ล่ะคะมีอะไรมาฝาก อะไร
มีของเล่น
อ่ะ โอ้ดูสิดูเขาสิ
อะ อะไรอ่ะ
รู้แล้วอ้ายนี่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 อ้ายพอแล้ว เดี๋ยว แสดงว่าฮันนี่ต้องพาผู้ชายในฝันอะไรมาให้เรา
ถูกต้องของเล่นของฮันนี่นี่เป็นผู้ชายในฝันที่เขาชอบมีของเล่นอะไรอย่างนี
อื้
อ๋อ คือ
ม
ก็มีใบแดงก็คือนักบอล
อะไรอ่ะ
อ๋อจริง
ใส่
นักกีฬ
สินะ
ใบแดง อ๋อ
าเป็นดารา เป็นพิธีกรเป็นนักแสดงที่สำคัญดีเจ
โอ้ แล้ว โอ
จัดราย้การตอนเช้าพูดจาแซ่บมาก
ว้า ยเท่าที่รู้นะรู้สึกว่าเขาเป็นลูกใครก็ไม่รู้ว่าเป็นคนดังอ่ะ
โอ้
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ก่อนจะเจอผู้ชายในฝันเราต้องเข้าประเด็นประจันบานของเราก่อน
อ่า
ใช่ค่ะ ประเด็นประจันบานวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ
อือ
มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากจะเมาอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
ตกลงมันเรื่องอะไรกันแน่
งั้นไม่ต้องพูดกันแน่
เฮ้ย
ไม่ต้องพูด
พูดนิดนึง
ให้เขาพูดเถอะเขาอัดอั้นมานานละ
มันเป็นเรื่องความหึงอ่ะ
ฮะ
และสมัยนี้นะผู้หญิงโอ้โหสวยมีหน้ามีตาในสังคมนะหน้าที่การงานก็ดีนะคะ
อ่า
เจอผู้คนมากมายเจอผู้ชายหล่อๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
แฟนก็ต้องหึงคุณสามีก็ต้องหึงเป็นเรื่องปกติไหมค
อืม
พูด
ะ
ง่ายๆไปเจอสามีขี้หึง
อึดอัดไหมล่ะอะ
อืม
น่าสนใจนะงั้นเรายกประเด็นนี้เป็นประเด็นประจันบานกันดีกว่าค่ะ
หัวข้อที่ว่าอึดอัดไหมถ้าสามีเราขี้หึง
ช่วงประเด็นประจัญบาน
หึง ใครคิดว่าไม่สำคัญ อุ๊ยไม่ใช่ นั่นมันจูบ อาการหึงนี่ไม่เข้าใครออกใครนะคะ เกิดขึ้นเฉพาะยามมีความรักเท่านั้น แล้วอาการหึงหึงหึงของคุณสามีทั้งหลายนั้น จะทำให้คุณภรรยาอึดอัดหรือชอบใจ ไปฟังทีมแม่บ้านคุ้มเมากันดีกว่าค่ะ
สำหรับประเด็นประจันบานวันนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเราจะมาถามความคิดเห็นกันนะคะสำหรับคุณผู้หญิงทุกท่านเลยว่าอึดอัดไหมถ้าสามีเราขี้หึง
ค่ะ อืม
อึดอัดไหมล่ะ
อึดอัดไหมล่ะ
สกาวพูดเลยว่าอึดอัด
อืม
อึดอัดนะ
พี่เอขี้หึงไหมหึง
หึงหึงแรกๆหึงมากๆเล้ยอืมอุ้ยหลังๆก็หึง
โอ แรกๆเอง เอาเหรอ
หลังๆพอแต่งงานไปนางก็หึงอะงง
หึงกว่าเดิม
รู้สึกยังไงรู้สึกไง
ถ้าหึงมากมากจนทะเลาะกันน่ะจะไม่โอเคอึดอัดแต่ถ้าเกิดหึงกำลังดี
ค่ะ อืม อือฮึ
ก็โอเค
คิดอีกแง่หนึ่ง
ค่ะ
ไม่ควรจะไปอึดอัดเขา
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งที่เขารักเรา
พี่ว่าเราคุยกันเองสามคนน่ะ
อืม
ไม่เคลียร์
อืม
ไปฟังคนอื่นกันบ้างดีกว่านะคะว่าสีภรรยาคนอื่นๆเนี่ยเขาโดนอะไรกันบ้างนะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาอึดอัดไหมหรือว่าเขาชอบหรือเขารู้สึกว่าอูดีจังเลยได้ลับสมองได้ต่อล้อต่อเถียงกับสามีนะไปฟังเขาดีกว่าค่ะ
จริงๆ ถ้าสมมติว่าแฟนขี้หึงมากๆ จริง ๆ ก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันก็ดูเหมือนกับว่าแฟนอะเป็นห่วงเรารักเราอะไรอย่างเงี้ย
อึดอัดค่ะ ขี้หึงน่าจะมาจากการแบบไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจกันอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ค่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจเรา แล้วก็เหมือนเขารักเราอะค่ะ เขาขี้หึงในปริมาณที่พอดีก็จะโอเคอะค่ะ แต่ถ้าเขาหึงมากไปก็ทำให้เราอึดอัด
ก็จะอึดอัดอะค่ะอย่างเช่นแบบถ้าเราแบบอยากไปกับเพื่อนหรือว่าแบบอยากมีเวลาส่วนตัวใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแฟนเราแบบจู้จี้เกินไปเนาะแบบว่าโทรตามตลอดหรือแบบว่าขี้เหวี่ยงขี้วีนขี้หึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอึดอัดตามไปด้วยอะค่ะถ้าเกิดว่าอย่างงี้ก็จะบอกเลยว่า เธอไม่ไว้ใจเราหรือไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เชื่อใจกันใช่ไหมประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คงอึดอัดค่ะ เพราะว่าถ้าคบใครก็อยากให้เขาให้อิสระกับเราเหมือนกันเนาะเราก็ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องของเขาเยอะไป คือต่างคนต่างให้อิสระกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะน่าจะ happy กว่า
ก็ต้องขอขอบคุณความคิดเห็นของสาวๆทุกคนนะคะความหึงหวงก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ต้องยอมรับนะคะแต่ที่สำคัญก็ต้องอยู่ในความพอดีเช่นกันค่ะเพราะบางคนเนี่ยก็มีเหตุผลในการหึงหวงเช่นกันค่ะ
อืม
เอาละค่ะ
มาเดินทางสายกลาง
ความหึงหวงเนี่ยก็
อืม
ค่ะ
เอาแค่พอดีพอด
ใชี
ค่ะ
ไม่ต้องหึงมากไปไม่ต้องหึงน้อยไปไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะ
่
ค่ะ
คะ
อืม
ฮันนี่คิดว่าผู้ชายอาจจะหึงเรามากถ้าเราสามารถพิสูจน์ว่าเขาสามารถที่จะเชื่อใจหรือไว้ใจเราได้เขาก็ลดความหึงลงไปเองตรงนี้อืม
อื มเฮ้ยว่าแต่ว่าตอนนี้สามีอยู่ไหนอะ
ค่ะ
นั่นสิ
อ่าเฮ้ยแจ๋วโทรตามให้หน่อยซิไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
นั่นสิ สืบหน่อย
ใช่ใช่สืบเร็วเร็วอยู่ไหนอะฮะแจ๋ว
นี่เดี๋ยวนะ
นี่พอดีแล้วเหรอ
สามีหึงหรือภรรยาหึงเนี่ยสงสัยมากเลย
ไม่ยอม เรื่องใหญ่ละ
ทำไมอะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไปไหน
ล่าเริงเลย
ว้าย แหม ทันทีทันใดนะจริงๆแล้วคุณแจ๋วเขามีเคล็ดลับดีๆมาฝากในช่วงของ
เคล็ดลับประจันบาน
ช่วงเคล็ดลับประจันบาน
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูว่าใครมาแจ๋วมาและจ้าแม่บ้านจ๋า วันเนี้ยแจ๋วมีเคล็ดลับเด็ดสำหรับคุณแม่บ้านที่อยากได้ทางลัดในการหั่นมะเขือเทศหลายๆลูกในพริบตามาฝากจ้า เพียงแค่นำมะเขือเทศที่เราต้องการหั่นมาใส่จานแบบนี้หลังจากนั้นนำจานอีกใบมาประกบด้านบนแบบนี้แล้วนำมีดมาตัดระหว่างช่องว่างของจานทั้งสองใบง่ายๆแค่เนี้ยก็จะได้มะเขือเทศหั่นครึ่งสวยๆแบบนี้เลยค่ะลองทำตามกันดูนะคะแจ๋วการันตีดีเลิศจ้า
เลิศชอบ
ดูทันไหมคะดูตามทันไหมถ้าไม่ทันเข้าไปดูใน Facebook Fanpage พิมพ์แม่บ้านประจัญบานเข้าไปดูในนั้นได้เลยค่ะ
กดไลค์เลยนะกดไลค์
และช่วงถัดไปนะคะพี่แก้วก็จะมาขจัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรองพื้นนะใครที่ใช้รองพื้นหนักหนาแล้วก็บอกหูหน้าดูเป็นหน้ากากนะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วค่ะเพราะเรามีรองพื้นชนิดพิเศษมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
เลิศ